ได้เวลานะฮะ สุ่ม skin สุดตึงหนุ่มฉกรรจ์ทุกคนต้องมีไว้ในครอบครอง โอเคครับ <laughs> ได้เวลาละน้องอุตส่าห์ขาเรียว skin นี้ไม่มีไม่ได้นะอลิสขาเรียวนี่หายากนะบอกเลย ไม่เชื่อลองย้อนกลับไปดูทุก skin น้องขาไม่เคยเรียวนะฮะ หลักกิโลทุกตัว <laughs> อ่ะหยอกหยอกไม่แกงแล้วไม่แกงแล้วไปเปิดครบทุกอันแสดงว่าเราเกลือใช่ไหมเอาเลยไหมเอาเลยนะ แต่เหมือนคนเกลือกันเยอะนะ skin เนี้ยไปเลย เออหมุนหมุน เฮ้ยได้แล้วเหรอ อันนี้น่าจะเป็นอีโมจิโอเคครับ แรกๆมันก็อย่างนี้แหละนะ นี่ไงแป๊บเดียวได้กระต่ายเลยเป็นไงล่ะลุงว่าดวงลุงมานะ ให้กระต่ายน้อยเนี่ยครับมันมีหกกล่อง จะมีกล่องหนึ่งที่มี skin น้องอลิสสุดตึงอยู่ น้องอลิสขาเรียว อันไหนดี <laughs> อ่ะบนบนบนซ้ายบนอันแรกเลย ไปครับ มันคือกล่องอะไรวะ เหมือนไม่ค่อยคุ้มยังไงก็ไม่รู้ โอเค ไปต่อครับ มันต้องมีอ่ะของมันต้องมีนะจังหวะนี้อลิสขาเรียว เดี๋ยวก็มาแล้วแหละ ไม่สุดท้ายหรอกมั้งทำไมยังไม่ได้วะ โอเคกระต่ายตัวที่สองมาละ บนบนไม่ได้อ่ะตรงกลางบ้างแล้วกัน ข้างล่างแล้วกันไป ผมว่าเนี่ยใช่ละ Eternal Sailor Moon Chibi อันนี้ไม่ใช่ว่ะ ถ้าเปิดถ้าเปิดหมดทุกกล่องก็คือเกลือใช่ไหมอืมไม่น่าหมดทุกกล่องหรอกมั้งเนี่ย ให้กระต่ายน้อยสองครั้งได้รับส่วนลดอ่าลองดูแล้วกันไป <laughs> จะเหมาไหม เออ นี่ไงได้ละ อันนี้แล้วกันซ้ายล่าง เกลือใช่ไหม เอาใหม่เอาใหม่เราออกแล้วเข้าใหม่นะครับ เผื่อว่าจะดีขึ้นนะครับ ขวาล่างเหรอ ขวาล่างใช่ไหม โอเคได้ มีคนบอกขวาล่าง ให้กระต่ายน้อยสามครั้ง อ่ะสามครั้งไปครับ โอเคได้กระต่าย ขวาล่างนะ แน่ใจนะครับ <laughs> มีคนบอกขวาบนกลางบน ขวาบน ขวาบน เฮ้ย ขวาบนก็เยอะนะ สรุปขวาบนใช่ไหม โอเคงั้นขวาบนนะ ลุงลุงเชื่อพวกเรานะ <laughs> อันนี้ลุงเชื่อพวกเราเลยเนี่ย ไป ต้องมาแล้วแหละ ขวา เฮ้ย เอาได้จริง เฮ้ย ได้จริง <laughs> ได้เฉยเลยเว้ย เฮ้ยทำไมรู้ได้ไงอ่ะ เฮ้ย ไม่เหมาเว้ย เฮ้ย ได้แล้วมีกรอบรูปด้วย เมื่อกี้ตอนมาใหม่ๆลุงมีกี่คูปองวะ อันนี้หมด รู้สึกหมดไม่ถึงสามร้อยใช่ไหม เฮ้ย ตึงจัด <laughs> ลุงไม่เหมาอ่ะ โคตรดี เฮ้ย ไหนๆก็ไหนๆละ ไปสุ่ม skin อื่นต่อดีไหมเนี่ย สุ่มเลยดีไหมวะ พอไหมเนี่ย สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เอาเลยนะ เอาให้สุดใช่ไหมครับ สี่พัน บวก ใช่เหรอ สี่พัน บวกเลยเหรอ การันตี สามพัน กว่าเหรอครับ ยังไงดี ช่องหนึ่ง สี่พัน เลยเหรอ ไปวันนี้รู้สึกเหมือนดวงจะดีซะหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวไม่พอค่อยเติมเพิ่ม <laughs> มาฝากเชียร์ด้วยนะครับ ไม่เอากองแช่งนะ เอากองเชียร์นะ ไปลุยครับ เรากดไปเลยไหม สิบครั้ง ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวอันนี้มันคือยังไงนะ อันนี้คือลุงเกลือไหมเนี่ย อิโมจิ อิโมจิ อันนี้คือโคตรเกลือเลยใช่ไหม การันตีในอีก ยี่สิบเอ็ด ครั้ง ลองหนึ่งครั้งบ้างดิ ดวงดี สองพัน พอใช่ไหม ชิบหายแล้วถ้าลุงดวงไม่ดีล่ะ เดี๋ยวออกแล้วเข้าใหม่ก่อน เออ เราแบบเพิ่งเข้ามานะ เราพกดวงมาเต็มร้อย โอ้โหโคตรเกลือเลยว่ะการันตีอีกสิบครั้งอ่ะกดทีละอันแล้วกัน การันตีอีกสิบครั้งนะครับสองอย่าบอกนะครบสิบเลยอ่ะ สาม สี่ ห้า ห้าแล้วยังไม่ออกเลยเหรออ่ะหกหก เจ็ด แปดแปดแปดไม่น่าจะถึงสิบเก้า อ่ะสิบสิบ <laughs> เต็มเม็ดเต็มหน่วยเขาเรียกได้ว่าเต็มเม็ดเต็มหน่วย <laughs> แล้วไงต่อวะ Sailor Moon Battlefield อ่ะมีเขาบอกมีเล่นฟรีมีคนบอกเล่นฟรี โอ้โหกองเกลือเกลือกองโตนะ โอ้โหเกลือจัดเลยว่ะยินดีด้วยคุณได้รับส่วนลดพิเศษเอาว่ะได้สิทธิพิเศษว่ะสิทธิของคนดวงเกลือนะฮะเข็มเรียกพี่ Sailor Moon ไม่ได้เลยชิบหายละลุงว่ามันแพงอยู่เนี่ยคือแบบต่างกับ skin อลิสลิบลับการันตีอีกสามครั้งโอเค การันตีอีกสามครั้งนะครับโอเคการันตีอีกสองครั้งไม่น่าจะได้ก่อนละมั้งไหนๆก็เกลือละนั่นไงลุงว่าละ โอเค เต็มเม็ดเต็มหน่วยอีกแล้วได้อะไรวะ ไอ้กล่องสองกล่องข้างล่างเนี่ยลุงว่าไม่ควรจะมีไม่อยากได้นะขออันนี้เลยแล้วกันนะครับอวยพรให้ลุงแบร์หน่อยนะกรวดน้ำมาหน่อยไม่รักจริงไม่กดนะเนี่ย อาจ้าไม่มันไม่เคยมาก่อนเลยเว้ยคำว่ามาก่อนคืออะไรแบบนะไม่ได้เลย <laughs> ทำไมมันไม่ยอมมาก่อนทำไมมันไม่เหมือนกับ skin อลิส อ่ะกดหนึ่งทีเผื่อมาก่อนอ่ะอีกหนึ่งที อืมคือแบบไม่มาเลยเว้ย มีแววได้เติมเกมเพิ่ม <laughs> สิบสี่ ลุงอยากรู้ว่าถ้าเรากดทีละหนึ่งอ่ะมันจะมาไหมมันจะมาก่อนไหมแบบบางทีเรากดสิบแล้วแบบมันเผื่อมันมาก่อนอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องละจังหวะนี้พูดไม่ค่อยรู้เรื่องละไตเริ่มอักเสบเออแปดครั้งมาเถอะน้องทุกคนอวยพรด่วนๆ <laughs> ตอนนี้ต้องการพรจากทุกคนนะครับอืมยังไม่มานะครับอืมกัดฟันละกัดฟันละไม่ได้ละมาเถอะ การันตีในอีกสองครั้งการันตีในอีกสองครั้งนะครับเฮ้ยเดี๋ยวเรามีสุ่มฟรีนี่หว่าเออเรามีสุ่มฟรี ไป เออ เออเอาละฮะจังหวะนี้นะครับจังหวะนี้นะฮะมาไม่มานะสาธุนะสาธุต้องมาละต้องมาละสามสองหนึ่งปิดตานะเขาว่าปิดตาแล้วโชคจะดีขึ้นไม่คาดหวังไม่ผิดหวังไม่คาดหวังมันจะได้เสมอได้กล่องมาหนึ่งอันนะครับ อ่ะไม่เป็นไรมันอาจจะแบบมาทำให้เราใจเสียแต่กดกดอีกสักนิดอะน่าจะได้ละมันอาจจะแบบมาแบบเพื่อทำให้เราใจวิววิวหน่อยอะไรอย่างงี้เออนะคือแบบมานิดนึงให้แบบ แย่เล่นอะไรเงี้ยให้ให้แบบรู้สึกวิววิวนิดนึงนะจะได้มีความตื่นเต้นในชีวิต เราต้องเป็นคนที่มีความหวังนะฮะเราต้องเป็นคนที่ไม่สิ้นหวัง โอเคกดได้ทีละหนึ่งโลฮึบตราบใดที่คูปองเรายังมีเราก็ยังมีหวังการันตีในอีกยี่สิบหกครั้งการันตีในอีกยี่สิบหกครั้งฮึบ มันต้องมีมาก่อนบ้างแหละ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมามา <laughs> มาแล้วบอกแล้วไม่สิ้นหวังเราอย่าอย่าหมดกำลังใจอย่าหมดหวังในชีวิตนะฮะทุกคน ไม่เอากล่องนะไม่เอากล่องไม่เอากล่องสาธุสาธุสาธุเอาละจังหวะนี้เมื่อกี้ปิดตาไม่ได้ตอนนี้เราแหกตาดูเปิดตาให้ใหญ่แล้วก็ดูจ้องตามันเอาแล้วนะ <laughs> สามสองหนึ่งไปอืม ฮึบ ฮึบ กล่องแดงมาเลยโอ้โหวันนี้ลุงรู้สึกเกลียดสีแดงเป็นพิเศษเลยว่ะมันมาก่อนมันก็ดีอยู่หรอกแต่ทำไมมันต้องมาเป็นกล่องแดงๆวะอันนี้หัวร้อนกว่าตอนลงแรงอีกนะอะไรวะเนี่ยในกล่องมันมีอะไรวะอย่าให้รู้นะว่ามีบัตรป้องกันดาวหรืออะไรบัตรแลกรูนไม่เป็นไรทุกคนเรายังมีความหวังนะครับเรายังต้องไปต่อเรายังมีความหวังเอ้ยเดี๋ยวเล่นฟรีก่อนเล่นฟรีก่อนเผื่อได้คือเอาให้หมดเอาให้สุด ได้อีกรอบอย่าเพิ่งหมดหวังอย่าเพิ่งใจเสียเดี๋ยวมันก็มานะเดี๋ยวมันก็มาคิดว่ามาไหมผมคิดว่าใกล้ละ ใกล้ละอีกนิดนึงละอีกนิดเดียว ฮึบ อันนี้คือสุดท้ายแล้วนะเฮ้ยเล่นเล่นเล่นฟรีก่อนเล่นฟรีก่อน การันตีในอีกสามสิบครั้งทำไมลุงรู้สึกว่ามันจะไม่มาวะ <laughs> ลุงรู้สึกว่าลุงต้องเติมเพิ่มว่ะทุกคนทุกคนคิดเหมือนลุงไหม รอแป๊บหนึ่งนะรอพี่แป๊บเออใครกดขำจิตใจทำด้วยอะไรวะมันต้องกดเศร้าใช่ไหมจังหวะเนี่ยมันต้องกดเศร้าดิต้องกดร้องไห้น้ำตาคลอแล้วอ่ะมาต่อครับกดสิบไปเลยแล้วกันเพื่อความรวดเร็ว เสียหายไปเท่าไหร่วะทีละหนึ่งอันแล้วกันเผื่อได้ก่อน ก่อนคืออะไร ลุงไม่ลุ้นแล้วตอนเนี้ยไม่ลุ้นแล้วคือแบบนะกดกดไปนะครับ ก็แค่กดกดไป เราก็แค่กดกดมันลงไป ไม่เอานะไม่กดขำนะ <laughs> ใจดำคนกดขำอ่ะไม่ได้เลย อีกห้าครั้งมาก่อนไหมห้าครั้งโอเคช่างมันเถอะมาไม่มาก็นะมาถึงขั้นนี้ละมันจะมาก่อนไม่มาก่อนก็ช่างมันแล้วนะเขาบอกการันตีอีกห้าครั้ง นะ โอเคมาอย่างน้อยก็ยังมาก่อน <laughs> ยังโชคดีอยู่เนาะคิดซะว่าเราก็ยังไม่เกลือนะยังไม่เกลือขนาดนั้นลุงควรดีใจดีไหมเนี่ย
私は戦いを終わらせるためにここへ来たの。
อันนี้คือลุงได้แล้วเนาะใช่ไหม เอาตบมือ ก็ยังก็ยังได้อยู่มั้งรู้สึกไม่ค่อยดวงดีเท่าไหร่เลยว่ะได้กรอบรูปมาด้วยเล่นตัวจังเลยเราอะ sailor moon อะอย่างนี้ต้องหยิบไปป่าซะหน่อย